เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่ก็ได้มาอ่านพระไตรปิฎกนะ ที่บนดอยช้างนะ จังหวัด เชียงรายนะวันนี้ก็เอามา4เล่มนะคือพระไตรปิฎกเล่มที่30 36 67แล้วก็68วันนี้ก็ตั้งหัวเรื่องว่า ยอดแห่งธรรมทั้งหลาย ยอดแห่งธรรมธรรมก็คือธรรมะนะไม่ใช่ธรรมการกระทำยอดแห่งธรรมทั้งหลายนะ ในเรื่องนี้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่67นะ หน้า61ได้มีการกล่าวว่าบัณฑิตกล่าวว่ายอดแห่งธรรมทั้งหลายนั้นเนี่ยก็คือความไม่ประมาทนั่นเอง นะเพราะว่าเดี๋ยวเรา ความไม่ประมาทเนี่ยดูแล้วเหมือนมันเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันยิ่งใหญ่นะเพราะว่า หลายสิ่งหลายประการเนี่ย มันเสียหายหรือขาดตกบกพร่องเพราะ ความประมาทนะเพราะฉะนั้นความไม่ประมาทเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะยิ่งยวดมากๆนะ พระพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย ทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่บุคคลที่เป็นกุศลเป็นส่วนกุศล เป็นฝ่ายกุศล ธรรมทั้งหลายนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูลนะความไม่ประมาทมีความไม่ประมาทเป็นที่รวม ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่าเป็นยอดแห่งธรรมเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้ ทรงเห็นดังนี้ นะว่าความไม่ประมาทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะเพราะว่า ไม่ว่าเราจะ ทำการงานใดๆเนี่ย ความไม่ประมาทเนี่ยมันไม่ได้หมายเฉพาะ ในเรื่องของอะไรอ่ะของแค่การเดินทางการขับรถเท่านั้นนะความไม่ประมาทนี่หมายถึงว่าแบบถ้าเกิดว่าเรา เป็นนักศึกษาอยู่หรือว่าทำการงานอยู่เนี่ยเป็นนักกฎหมายหรือเป็นคุณครูแล้วแบบเราเกียจคร้านอ่ะ เราเกียจคร้านเราไม่ค่อยมีความขยันเนี่ย ก่อนสอนเราไม่ได้เตรียมการสอนก่อนว่าความเราไม่ได้เตรียมคดีเนี่ยอะไรเงี้ย พอขึ้นศาลจริงๆแล้วมันเสียหายนะเพราะนั้น เราต้องขยันต้องเตรียมการสอน นะเตรียมคดีไว้ก่อน นะครับนอกจากนี้เนี่ยถึงแม้โยงไปในเรื่องอื่นๆที่หลวงพี่จะกล่าวถึงในวันนี้เช่นเรื่องความ ไม่เบียดเบียนนะความขัดเกลาในตัณหาอุปทานนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็อาศัยความไม่ประมาททั้งนั้นเลยที่แบบว่าเราจะต้อง ขัดเกลานิสัยตัวเรานะจะไป ผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้แล้วก็แบบจะไปอ้างว่าโอ้ยร้อนนักหนาวนักอะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้นะหรือแม้แต่นะแม้แต่ที่พระองค์ทรงเปรียบว่าแบบว่า ชนที่อยู่ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะข้ามฝั่งไปเนี่ยแต่ว่ามันมีน้ำไหลมีแม่น้ำเนี่ย แล้วเราก็ไม่ยอมคิดที่จะหาวิธีไปอ่ะฮะ ก็มันต้องหาเรือไปใช่ไหมต้องหาเรือไปหรือว่าเอาเชือกทำไงก็ได้แบบ คือให้มันข้ามไปให้ได้แต่ว่าพอเราเห็นแบบนั้นเราก็ วิ่งพวกเราก็ต้องถามว่าแบบเหมือนเราเดินไปเดินมาอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วมันจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ยังไงอ่ะนะ มันจะข้ามเหล่ามฤตยูอะไรได้ยังไงอ่ะนะเพราะฉะนั้น เนี่ยก็ถือว่าเป็นความอะไรอ่ะ เป็นความแบบเหมือนประมาทแล้วอ่ะคือถ้าเกิดว่าเราเกียจค้านเราละเฉยละเลยนะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น หรือแม้แต่ การที่แบบว่าเราฝึกตัวของเราให้ ไม่ว่าในเรื่องให้มีความขยันหมั่นเพียรให้ในเรื่องมีความมีขันตินะมีความอดทน นะมีใจที่ เมตตาอะไรต่างๆเหล่านี้ นะ อย่างเนี้ยมันต้องเริ่มฝึกเลยจะไปประมาทว่าโอ้ยอายุยังน้อยอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่าอย่างเมื่อวานหลวงพี่ก็ไปเยี่ยม น้องที่แบบอายุแค่20เองก็เสียชีวิต นะขับรถ ชนรถ6 ล้ออย่างเงี้ย มันเราไม่รู้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่ไปได้ นะเพราะนั้น พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าความไม่ประมาทแม้แต่ ในปัจฉิมโอวาทก่อนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานพระองค์ยังทรงตรัสเลยว่า ขอให้ เธอทั้งหลายเนี่ยจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความ ไม่ประมาทต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้น การฝึกตนก็ดีนะการ มีเมตตาก็ดีนะความวิริยะอุตสาหะก็ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพึงจะต้องกระทำนะไม่ประมาทด้วยการผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องนี้ก็มีในพระไตรปิฎกเล่มที่67หน้า104ได้มีกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน นะว่า ชนทั้งหลายย่อมนำพาหนะที่ฝึกแล้วไปสู่ที่ประชุมพระราชาย่อมประทับพาหนะที่ฝึกแล้ว บุคคลที่อดทนคำที่ล่วงเกินได้ฝึกแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ ม้าอัสดรม้าอาชาไนยม้าสินทบช้างใหญ่ คือกุญชรที่เขาฝึกแล้วจึงประเสริฐ บุคคลฝึกตนแล้วประเสริฐกว่า พาหนะมีม้าอัสดรที่ฝึกแล้วเป็นต้นเพราะฉะนั้นความไม่ประมาทเหมือนกันที่เราจะต้องฝึกตน นะ แม้แต่พระราชาจะประทับยานพาหนะ รถม้านะหรือประทับช้างเนี่ยก็ต้องเป็นม้าหรือช้างที่ได้รับการฝึกมาแล้ว นะคนก็เช่นเดียวกันคนก็ต้องได้รับการฝึกเหมือนกัน นะได้รับการศึกษาเล่าเรียนรู้ว่าอะไร ควรทำไม่ควรทำอะไรต่างๆ ต่อไปก็เป็นเล่มที่68นะ68ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นเรื่องของความ รู้ยิ่งเห็นแจ้งที่ประจักษ์นะว่า ถึง โลกนี้โลกหน้านะ คือรู้ว่าพระองค์ก็ทรงตรัสว่า โลกนี้โลกหน้าเนี่ย โลกหน้าเนี่ยมันมีจริงที่เราจะต้องอยู่ในความไม่ประมาทที่จะสั่งสมคุณงามความดีอันนี้ก็จะอยู่ในเนื้อหาของเล่มที่68นะ ว่า รู้ยิ่งเห็นแจ้งประจักษ์ใน โลกนี้และโลกหน้าด้วยตนเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ได้ได้แก่ย่อมถือว่า พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระสัพพัญญูสามารถรู้โลกนี้และโลกหน้า นะเพราะท่านเป็นสัพพัญญูรู้โลกนี้รู้โลกหน้าด้วยพระญาณอันประเสริฐด้วยพระองค์เอง นะด้วยพระญาณประเสริฐพระองค์เองรู้ถึงโลกหน้านะไม่ประมาท ต้องไม่ประมาทเพราะว่า ถ้าประมาทนี่มันจบเลยอ่ะเหมือนอย่างที่เคยมีนักจัดรายการทีวีชื่อดังอ่ะเขาก็ปฏิบัติธรรมแล้วเขาก็บอกว่า โอ้บางคนไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าแล้วถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงอ่ะไม่แย่เลยไม่ทำบุญทำอะไรเลยไม่ทำความดีอะไรเลยทำแต่ความชั่วอย่างเงี้ยมันก็แย่สิ ใช่ไหมเพราะนั้นมันต้องไม่ประมาทอันนี้ก็ เป็นการกล่าวถึงว่า ย่อมถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระสัพพัญญูผู้สามารถรู้โลกนี้และโลกหน้าด้วยพระญาณอันประเสริฐด้วยพระองค์เอง นะก็ขอให้เราเชื่อยังไงเราก็ป้องกันไว้ก่อนทำความดีทำบุญกุศลไว้ก่อนดีกว่า นะ ต่อไปก็จะเป็นเล่มที่30ซึ่งเป็นเรื่องที่บอกว่าอยู่ฝั่งนู้นน่ะจะข้ามไปฝั่งนู้นน่ะแต่เห็นน้ำมัน เยอะไม่รู้จะข้ามยังไงเดินอยู่ฝั่งนี้แล้วจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ไงมันต้องหาวิธีหาเรือหาอะไรมานะที่จะข้ามไปให้ได้ข้ามเหล่ามนุษย์ยูให้ได้นะหรือแม้แต่การเปรียบเทียบที่พระองค์ทรงตรัสว่าอย่างพระราชาคือกษัตริย์ในสมัยก่อนเนี่ย พอว่างเว้นจากการรบเนี่ยก็มักจะออกล่าสัตว์ ก็จะประทับรถนะเนาะประทับรถล่าสัตว์ประทับรถม้าล่าสัตว์ อาจจะเป็นรถแบบ ม้าเทียม2ตัว นะแล้วก็เป็นรถม้าหรือจะ ขี่ม้าพระองค์เดียวก็ตามแล้วก็มีหอกที่สมัยก่อนไม่ใช้หอกก็ใช้ธนูเกิดจะใช้หอกแทงเนี่ย นะจะใช้หอกแทงสัตว์เนี่ย พระองค์ก็เปรียบเทียบเหมือนการ การที่มนุษย์เราก็เหมือนกันน่ะเราจะใช้ธรรมะมาทิ่มแทงกิเลสเนี่ยนะ โดยเช่นความโกรธเนี่ยเราก็ จะแทงความโกรธให้หมดสิ้นไปก็ต้องใช้ความเมตตา นะ แทงความโกรธ ด้วยเอาเมตตาแทงก็จะได้หายได้นะ ให้ตายได้ให้เมตตาให้โทสะนั้นตายได้หรือว่าแทงความเบียดเบียนด้วยความกรุณาว่าเห็นอกเห็นใจเขาด้วยนะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็จะเป็น เนื้อหาในเล่มที่30นะ ในพวกมนุษย์ ชนที่ถึงฝั่งมีจำนวนน้อย แต่หมู่สัตว์นอกนี้ย่อมวิ่งไปตามฝั่งนั่นเอง ส่วนชนเหล่าใดประพฤติตามธรรมในธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ชนเหล่านั้นย่อมข้ามบ่วงมฤตยูซึ่งแสนยากที่จะข้ามไปอีกฝั่งได้ ชนเหล่าใดอบรมจิตดีแล้วโดยชอบไม่ถือมั่นยินดีในความสละคืน ชนเหล่านั้นเป็นผู้ สิ้นอาสวะ ดังนั้นเนี่ยชนเหล่าใดอบรมจิตดีแล้วนั้นแบบจิตเนี่ยสำคัญกายกับจิตเนี่ยโอ้โหแบบ บอกตรงว่า มีเงินหมื่นล้านแสนล้านแต่ว่าใจมันไม่เป็นสุขใจมันหวาดระแวงหวาดกลัวใครจะมาทำร้าย นะหรือว่าลูกกำลังป่วยลูกกำลังใกล้จะตาย นะ อะไรต่างๆเนี่ยมีเงินพันล้านหมื่นล้าน มันไม่ได้ช่วยเลยนะถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกจิต ของเราที่จะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตของการปล่อยวางความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ ที่เราจะคลายความยึดมั่นถือมั่นนะคลายความเป็นโลภะโทสะโมหะอย่างเช่นโลภะเนี่ยเพราะบางทีแบบเศรษฐีบางทีก็ ทำธุรกิจก็คิดมากเพราะว่าคู่แข่งมันก็เก่งอ่ะ นะคู่แข่งก็เก่งนะ ทำวิธี presentation ทำวิธีประชาสัมพันธ์โฆษณาเนี่ยเหนือกว่าเราเราก็เครียดอีกทั้งที่เรามี 20,000 ล้านแล้วเนี่ยก็ทำไงนอนไม่หลับอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้น การที่ เนี่ยผู้องทรงตรัสว่า อบรมจิตดีแล้วโดยชอบเนี่ยสำคัญ นะแล้วที่บอกว่า พวกมนุษย์ ชนที่ถึงฝั่งมีจำนวนน้อยหมู่สัตว์นอกนี้ก็วิ่งอยู่ตามฝั่งนั่นเองไม่ได้ฆ่ามาส่วนชนเหล่าใดประพฤติในธรรม ที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วชนเหล่านั้นย่อมข้ามบ่วงมฤตยูที่แสนยากข้ามไปอีกฝั่งได้นะเพื่อความหลุดพ้นนะเปรียบเทียบก็เหมือนความหลุดพ้นหรือแม้แต่ในเรื่องของการเปรียบเทียบของการแทงกิเลสนะแทงกิเลสเหมือนพระราชาแทงสัตว์ นะพระราชาล่าสัตว์เนี่ย ว่า กษัตริย์ผู้ยืนอยู่ในรถย่อมแทงสัตว์ทั้งหลายด้วยอาวุธได้ฉันใดนะกษัตริย์ที่อยู่ในรถย่อมแทงสัตว์ทั้งหลายด้วยอาวุธได้ฉันใด แม้โยคาวจรยืนอยู่ในรถแห่งโลกียมรรคและโลกุตตรมรรคนี้ ย่อมแทงซึ่งโทสะด้วยเมตตาคือเราโกรธเนี่ยแต่ว่าใช้เมตตาสงสารมันเถอะอะไรเงี้ย สงสารมันเถอะนะเนี่ยใช้แทงโอ้มันก็คลายความเป็นโทสะไปได้แทงความเบียดเบียนด้วยกรุณา นะสงสารมันนะแทงไปที่ชอบที่ชอบแทงความคุกคีคณะด้วยกายวิเวกคือแบบโหคนมันอยู่กันเยอะเราเข้าไปด้วยมันก็เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะคุยกันนู่นนี่นั่น ไม่สงบนะเราก็ปลีกตัวนะแทงความคุกคีคณะด้วยกายวิเวกกายวิเวก แทงความคุกคีกิเลสด้วยจิตวิเวกนะพวกกิเลสทั้งหลายเราก็พยายามไปสงบจิต การไปสงบจิตเนี่ยจิตให้จิตวิเวกเนี่ยอยู่คนเดียวนะดูป่าเขาลำเนาไพร นะอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็โออ่ะนะเหมือนอย่างมาดอยช้างเนี่ยเห็นภูเขาเห็นป่าไม้ต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็โอเลยอ่ะ นะ เพราะนั้นเนี่ยว่าพึงแทงโทสะด้วยเมตตาแทงความเบียดเบียนด้วยกรุณาแทงความคุกคีด้วยกายวิเวกแล้วก็จิตวิเวกต่างๆนี่ก็เป็นเนื้อหาในเล่มที่30นะต่อไปก็จะเป็นเล่มสุดท้ายคือเล่มที่36นะซึ่งเป็นเรื่องของจักรสูตรนะที่ ผู้องค์ทรงเปรียบเทียบว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยรู้ถึง องค์ห้าก็คือรู้ผลนะคือคนเป็นจักรพรรดิพระกษัตริย์ที่เป็นจักรพรรดิมันก็ต้องยิ่งใหญ่ต้องเก่งอ่ะรู้ผลของการรบว่ามันจะเป็นยังไงเหตุมันจะเป็นยังไงนะรู้ประมาณกำลังพลเป็นยังไง รู้การเวลาว่าโจมตีตอนไหนรู้บริษัทก็คือรู้ไพร่พลตัวเองเหล่านี้เป็นต้นนะพระองค์ก็ตรัสว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงรู้ในผลในเหตุในประมาณในการในบริษัทที่ใครก็คัดค้านไม่ได้เหมือนกัน นะนี่เป็นเรื่องของจักรสูตรนะ ในจักรสูตรบอกว่าภิกษุทั้งหลายพระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยองค์ห้าประการย่อมทรงจักให้เป็นไปโดยธรรมทีเดียวจากนั้นย่อมเป็นจักอันมนุษย์ผู้เป็นข้าศึกใดๆต้านทานไม่ได้ องค์ห้าประการเป็นไฉน คือพระเจ้าจักรพรรดิในโลกนี้ เป็นผู้ทรงรู้ผลหนึ่ง ทรงรู้เหตุหนึ่ง ทรงรู้ประมาณหนึ่ง ทรงรู้การหนึ่ง ทรงรู้บริษัทหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยองค์ห้าประการนี้แล ย่อมทรงจักให้เป็นไปโดยธรรมทีเดียวจากนั้นย่อมเป็นจักอันมนุษย์ผู้เป็นข้าศึกใดๆจะต้านทานไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายพระตถาคตพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกอบด้วยธรรมห้าประการก็ฉันนั้นเหมือนกันย่อมทรงธรรมจักรอันยอดเยี่ยมให้เป็นไปโดยธรรมทีเดียวธรรมจักรนั้นย่อมเป็นจักรอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครในโลกก็คัดค้านไม่ได้ ธรรมห้าประการเป็นไฉนคือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกนี้ทรงรู้ผลหนึ่งทรงรู้เหตุหนึ่งทรงรู้ประมาณหนึ่งทรงรู้การหนึ่งทรงรู้บริษัทหนึ่งภิกษุทั้งหลายพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แลย่อมทรงยังธรรมจักรอันยอดเยี่ยมให้เป็นไปในธรรมโดยเดียวทีเดียวธรรมจักรนั้นย่อมเป็น จากอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆก็คัดค้านไม่ได้ นะนอกจากนั้นก็เป็นการกล่าวถึงในเรื่องของความสงบ ความสงบแห่งใจนะ ความสงบแห่งใจ ความสงบแห่งใจก็คือ จิต กล่าวถึงจิตนะ จิตผู้น้อมไปยังความสงัดแห่งใจ ผู้น้อมไปยังความไม่เบียดเบียนผู้น้อมไปยังความสิ้นตัณหา และผู้น้อมไปยังความไม่หลงไหลแห่งใจย่อมหลุดพ้นโดยชอบเพราะเห็นความเกิดขึ้นแห่งอายตนะทั้งหลาย ผู้มีจิตสงบแล้วภูเขาศิลาเป็นแท่งทึบย่อมไม่หวั่นไหวด้วยแรงลมฉันใด รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ทั้งหลายซึ่งเป็นอิตาลมและอนิตาลม ย่อมมายังจิตอันตั้งมั่นให้หวั่นไหวได้ฉันนั้น นะอย่างภูเขาเนี่ยเราเห็นเนี่ยถ้ามันไม่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงโอกาสที่มันจะพังว่ายากสายลมแสงแดดพายุอะไรเงี้ย เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอะไรภูเขา ได้เลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ ไหนๆมาดอยช้างแล้วนะเดี๋ยวพาให้ดูวิวดอยช้างหน่อยพอดีหลบมาเพราะว่าฝนมัน ตกเมื่อกี้นะ นี่คือดอยช้างนะดอยที่มีความสวยงามโรแมนติก นะ มีเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่นะมีภูเขาต้นไม้มากมายนะอย่างที่พวกเราได้เห็น นะ พอดีเนี่ยฝนก็จะ พรมแพมพรมแพมพรมแพมมานะ ก็ โอ้ดอยช้างงามสง่ามีราศี เป็นสิ่งที่เขียวขจีเช่นนี้ได้ทั้งป่าเขาต้นไม้ลำเนาไพร มีมากมายให้เห็นเกลื่อนกาตา มองไป ทิวเขา ที่ลิบลิบ งามระยิบสดใส ด้วยเมฆหนาทั้งเมฆฝน เมฆใสเมฆงามตา เป็นสิ่งพาชื่นใจอย่างมากมาย เปรียบประดุจสิ่งที่อยู่ในพิภพ งาม สยบยิ่งแล้วสุดหรรษา ใครได้มาดอยช้าง เห็นถึงความช่างงามตา อุบัติมาสู่แดนดินเช่นนี้เอ่ย กระแสกิเลสทั้งหลายนั้น หากเปรียบพัน ไปเช่น ลมพายุหนา ถึงแม้จะพัด ซึ่งภูผา และยาตรา ภูผาภูเขานั้นก็ไม่สั่นสะเทือนเฉกเช่นคนที่ฝึกตนไว้ดีแล้ว เมื่อมีอุปกิเลสเข้ามาแผ่วพานเหลือก็ไม่หวั่นไหว หทัยเครือจิตมุ่งมั่น แน่นอนในนักคลา ธรรมที่เป็นยอดธรรมในวันนี้ คือความไม่ประมาทมีสุดหรรษา พึงกระทำสิ่งใดด้วยความไม่ประมาทนาชีวิตจักรุ่งเรือง ขึ้นมาอย่างแน่นอน นะ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ฟังหลักธรรมในวันนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่30 36 67 68นะในเรื่องของ ยอดแห่งธรรมทั้งหลายก็คือความไม่ประมาท ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านนะขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง ขออุทิศบุญกุศลนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและดวงวิญญาณทั้งหลายที่สถิตอยู่ที่ดอยช้างแห่งนี้ขอได้โปรดรับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร